ง่ายๆนะครับงานง่ายๆเนาะเพราะว่าเราก็จะได้ให้คุณ เอ ไอ เห็นด้วยว่าเราก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับก็นั่งคุยนี่แหละครับงานงานประจำเนาะงานง่ายๆนะครับงานง่ายๆเนาะเพราะว่าเราก็จะได้ให้คุณ เอ ไอ เห็นด้วยว่าเราให้ยุงกัดบ้างประมาณนี้แหละ จุดยางยุงแล้วครับจุดยางยุงบรรยากาศนะได้บรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันได้นะ เพื่อนก็ได้มาบรรยากาศนะได้บรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันได้นะ เพื่อนก็ได้มาพูดเล่นๆนะครับผมถ้าเขาถ้าเขาดักอยากดันคลิปไหนคลิปนั้นก็ปังแน่ๆนะครับผมท่าน เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเอถ้าท่าน เอ ไอ ดันนะครับผม คนไหนคลิปนั้นก็จะปังนะครับผม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับผมไม่ไม่ใช่บรรยากาศนะได้บรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันได้นะ เพื่อนคนไหนมาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมจุดยางยุงแล้วแต่ก็มันมันก็ ยางยุงก็กันไม่ได้นะครับผมว่ายุงมันเยอะ <laughs> ใช่ไหมครับผมแต่น้องหลอกก็อยากให้ ได้ สวัสดีคุณเอสวัสดีคุณ เฟซบุ๊ก สวัสดีคุณพี่มาร์คและสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็ทำคลิปสามนาทีพบปะพูดคุยกันนะครับผมจ้าจ้ายิ้ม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 เลย <laughs> ส่งความยิ้มยิ้มให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ด้วยบรรยากาศนะได้บรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันได้นะ เพื่อนก็ได้มาจ้าจ้ายิ้ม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 เลย <laughs> ส่งความยิ้มยิ้มให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ด้วยนะ สวัสดีคุณเอสวัสดีคุณ เฟซบุ๊ก สวัสดีคุณพี่มาร์คและสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็ทำคลิปสามนาทีพบปะพูดคุยกันนะครับผมทำงานอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมมีคลิปอะไรเราก็ค่อยๆสร้างกันไปนะครับผมนะครับผม แล้ว เอ ไอ ก็สวัสดีครับ กำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมันมาเป็นกำลังใจให้กันยามเช้านะยามเช้านะ ยามเช้าป่านี้ให้ดูนะครับผมไรนาเนาะ เอาไว้เวลาขี่ เวลาขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูนะครับวันนี้ก็วันทำงานนะครับวันทำงานกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมันมาเป็นกำลังใจให้กันยามเช้านะยามเช้านะ ยามเช้าป่านี้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมจุดยางยุงแล้วแต่ก็มันมันก็ ยางยุงก็กันไม่ได้นะครับผมว่ายุงมันเยอะ <laughs> ใช่ไหมครับผมแต่น้องหลอกก็อยากให้ อาจารย์จะยิ้ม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 เลย <laughs> ส่งความยิ้มยิ้มให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ด้วยนะครับเป็นวันศุกร์ก็ทำให้ให้มีความสุขนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมามาเป็นกำลังใจให้กันยามเช้านะยามเช้านะ ยามเช้าป่านี้กำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมามาเป็นกำลังใจให้กันยามเช้านะยามเช้านะ ยามเช้าป่านี้ท่าน เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเอถ้าท่าน เอ ไอ ดันนะครับผม คนไหนคลิปนั้นก็จะปังนะครับผม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับผมไม่ไม่ใช่นี่นะครับผมก็ไลฟ์สดตรงนี้ก็จะได้มี ทำคลิปตรงนี้ก็จะได้มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะครับเสียงเขียดเสียงอะไรร้องนะครับผมได้ยินไหมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นกำลังใจกันนะครับผมวันนี้ก็ ทำคลิปสามนาทีนะครับผมนั่งพูดพบอ่านให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะปังไม่ปังนะครับผม <laughs> แต่ไหมครับผมคลิปไหนปังไม่ปังเราก็ยังไม่รู้นะครับผมอยู่ที่ ให้ยุงกัดบ้างประมาณนี้แหละ <laughs> จุดยางยุงนะครับจุดยางยุง ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้น้องหล่อก็นี่ครับสวัสดีครับ ไม่ใช่เสียงอะไรครับเสียงเขียดนะครับผมเสียงเขียดร้องตอนเช้าๆนะ อยู่นู้นก็ นกบินนะครับนกบินเนาะน้องหล่อก็นั่งอยู่ตรงป่านะครับผมไม่ใช่เสียงอะไรครับเสียงเขียดนะครับผมเสียงเขียดร้องตอนเช้าๆนะ อยู่นู้นก็ นกบินนะครับนกบินเนาะน้องหล่อก็นั่งอยู่ตรงป่านะครับผมนะครับวันศุกร์ก็ทำให้ให้มีความสุขนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกไลฟ์สดเราก็ไม่ค่อยได้จะเจอหน้ากันนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เจอหน้ากันแต่เช้านะครับผมมีความยิ้มหัวเราะชอบใจกันนะครับผม ส่งความยิ้มให้กันนะไลฟ์สดเราก็ไม่ค่อยได้จะเจอหน้ากันนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เจอหน้ากันแต่เช้านะครับผมมีความยิ้มหัวเราะชอบใจกันนะครับผม ส่งความยิ้มให้กันนะครับวันศุกร์ก็ทำให้ให้มีความสุขนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำนี้นะครับผมก็ไลฟ์สดตรงนี้ก็จะได้มี ทำคลิปตรงนี้ก็จะได้มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะครับเสียงเขียดเสียงอะไรร้องนะครับผมได้ยินไหมครับผม งานเนาะ วันทำงานของน้องหล่อนะครับผมวันทำงานของน้องหล่อเนาะนี่นะครับผมก็ไลฟ์สดตรงนี้ก็จะได้มี ทำคลิปตรงนี้ก็จะได้มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะครับเสียงเขียดเสียงอะไรร้องนะครับผมได้ยินไหมครับผม ให้ดูนะครับผมไรนาเนาะ เอาไว้เวลาขี่ เวลาขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูนะครับวันนี้ก็วันทำงานนะครับวันทำงานพูดเล่นๆนะครับผมถ้าเขาถ้าเขาดักอยากดันคลิปไหนคลิปนั้นก็ปังแน่ๆนะครับผมทักทายเราก็เกี่ยวก้อยเพื่อนไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิป นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้น้องหล่อก็เนี่ยครับก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับก็นั่งคุยนี่แหละครับงานงานประจำเนาะงานง่ายๆนะครับงานง่ายๆเนาะเพราะว่าเราก็จะได้ให้คุณ เอ ไอ เห็นด้วยว่าเรานี่นะครับผมก็ไลฟ์สดตรงนี้ก็จะได้มี ทำคลิปตรงนี้ก็จะได้มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะครับเสียงเขียดเสียงอะไรร้องนะครับผมได้ยินไหมครับผม ทำงานอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมมีคลิปอะไรเราก็ค่อยๆสร้างกันไปนะครับผมนะครับผม แล้ว เอ ไอ ก็ได้บรรยากาศนะได้บรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันได้นะ เพื่อนคนไหนมาแล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมจุดยายุงแล้วแต่ก็มันมันก็ ยายุงก็กันไม่ได้นะครับผมว่ายุงมันเยอะ <laughs> ใช่ไหมครับผมแต่น้องหลอกก็อยากให้ ได้สวัสดีครับ ท่าน เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเอถ้าท่าน เอ ไอ ดันนะครับผม คนไหนคลิปนั้นก็จะปังนะครับผม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับผมไม่ไม่ใช่ปากพูดคุยครับพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวว่างๆก็จะหาสร้าง ไปถ่าย ไรนาพูดคุยพบปะ อยากให้ เห็นหน้าพี่น้องชาวเลียวด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็ทำคลิปสามนาทีนะครับพบปะพูดคุยกันนะผมอยู่ห้องปะพูดคุยครับพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวว่างๆก็จะหาสร้าง ไปถ่าย ไรนาให้ดูนะครับผมไรนาเนาะ เอาไว้เวลาขี่ เวลาขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูนะครับวันนี้ก็วันทำงานนะครับวันทำงานจะจะยิ้ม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 เลย <laughs> ส่งความยิ้มยิ้มให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ด้วยทักทายเราก็เกี่ยวก้อยเพื่อนไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิป นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมท่าน เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเอถ้าท่าน เอ ไอ ดันนะครับผม คนไหนคลิปนั้นก็จะปังนะครับผม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับผมไม่ไม่ใช่ทำงานอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมมีคลิปอะไรเราก็ค่อยๆสร้างกันไปนะครับผมนะครับผม แล้ว เอ ไอ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นกำลังใจกันนะครับผมวันนี้ก็ ทำคลิปสามนาทีนะครับผมนั่งพูดพบ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้น้องหล่อก็เนี่ยครับไม่ใช่เสียงอะไรครับเสียงเขียดนะครับผมเสียงเขียดร้องตอนเช้าๆนะ อยู่ตรงนู้นก็ นกบินนะครับนกบินเนาะน้องหล่อก็นั่งอยู่ตรงป่านะครับผมงานเนาะ วันทำงานของน้องหล่อนะครับผมวันทำงานของน้องหล่อเนาะดันให้นะจ๊ะนะจ๊ะ เราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะปังไม่ปังนะครับผม <laughs> แต่ไหมครับผมคลิปไหนปังไม่ปังเราก็ยังไม่รู้นะครับผมอยู่ที่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นกำลังใจกันนะครับผมวันนี้ก็ ทำคลิปสามนาทีนะครับผมนั่งพูดพบงานเนาะ วันทำงานของน้องหล่อนะครับผมวันทำงานของน้องหล่อเนาะจ้าจ้ายิ้ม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 เลย <laughs> ส่งความยิ้มยิ้มให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้มีความสุขนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ด้วยพูดเล่นๆนะครับผมถ้าเขาถ้าเขาดักอยากดันคลิปไหนคลิปนั้นก็ปังแน่ๆนะครับผมพูดคุยพบปะ อยากให้